นี้จะเป็นชุดประกอบชุดนอนนานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีอินเวอร์เตอร์นะครับ 5024 เป็น pure sine นะครับ ตัวนี้เป็น charger มีเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ เบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ surge DC แล้วก็เบรกเกอร์ AC แล้วก็มีปลั๊ก อันนี้จะเห็นผังแบบนี้นะครับ วิธีการต่อถ้าสมมติเราไปทำเองจะทำยังไงนะครับหนึ่งซื้ออินเวอร์เตอร์ซื้อ charger ซื้อเบรกเกอร์มานะครับ แล้วก็ประกอบประมาณนี้นะครับ ก็ จาก อินเวอร์เตอร์นะครับเราเดินมาผ่านเบรกเกอร์แบตตัวหนึ่งนะครับจ่อรอไว้เพื่อจะเอาสายตรงนี้ไปเข้าที่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัว charger มันจะมีช่องที่ต่อ PV นะครับบวกลบเข้านี่ แล้วก็เอาไปลงแบตเตอรี่นะครับ สายที่มาจาก PV แล้วก็มาผ่านเบรกเกอร์นะครับโซลาร์เซลล์ตัวนึงนะครับ เดินลงมาเข้าที่ช่อง PV บวกลบนะครับ แล้วก็สายที่ออกจากตัว charger นะครับบวกลบไปเข้าที่ตัวแบตเตอรี่นะครับบวกลบเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ไปลงที่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตัว DC กับ surge เราก็แค่คร่อมนะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบ แล้วตรงนี้ก็จะมีจุดต่อ ground นะครับเราก็ไปลงหลักดินได้เลยนะครับ ส่วน AC นะครับที่ออกจากตรงปลั๊กตรงอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะครับเราทำเป็นปลั๊กมาผ่านเบรกเกอร์เฉยๆนะครับผ่านเบรกเกอร์ตัดต่อวงจรแล้วก็มาเป็นปลั๊กตัวนี้ใช้งานได้เลย นะครับ ทีนี้ วิธีการใช้งานเราก็ไปเอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับไปดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มา 2 เส้นนะครับ เข้าบนนี้นะครับขนานกันลงไปนะครับมันก็จะไปเข้าที่ charger แล้วก็ไฟจากแบตเตอรี่มาต่อตรงนี้ ตัวนี้เป็นระบบ 24 นะครับ ถ้าเป็นลิเธียมก็ใช้ 24 โวลต์ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบตเจลก็ใช้ 12 โวลต์ 2 ลูกอนุกรมกันนะครับ แล้วมาเสียบเข้าตรงนี้ เวลาใช้งานเราก็ยกเบรกเกอร์แบตเตอรี่ก่อนนะครับ พอหน้าจออุปกรณ์ติดปุ๊บ เราก็ยกแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็เปิด on ข้างเครื่องนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับชุด off grid นะครับ ชุดนอนนานะครับ ตัวนี้ 5,000 วัตต์ 24 โวลต์ อันนี้ตัวอย่างประมาณนี้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางเนาะครับ คลิปนี้รีวิวเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ